สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อว่าเหรียญกรอบรูปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ มาดูโดยรวมกันก่อนเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยน่าเก็บเลยนะครับ ครับ เรามาดูหน้าเหรียญกันก่อนเลยนะครับ หูเหรียญนะครับ เน้นคมๆนะครับ ดูเป็นโดยรวมนะครับ ตำหนิชัดเจนก็คือ ตำหนิชัดเจน ขอดูเป็นโดยรวมแล้วกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีเก๊นะครับ พื้นเหรียญนะครับ จะมีรอยหยักอยู่นะครับ รอยหยักคมๆ หน้าหลวงพ่อนะครับ จะคมๆ เม็ดตาคมเล็กนะครับ สังเกตตรงหลังหูจะมีเนื้อเกิน หลังหูด้านบนนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับ พบเจอทุกเหรียญนะครับ ด้านบนบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีเนื้อเกิน พบเจอทุกเหรียญนะครับ ดวงตาคมๆ ใบหน้าคมๆนะครับ ผิวด้านในจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ที่เปิด เน้นคมไว้ก่อนนะครับ ตัวหนังสือ เล็กคมชัดนะครับ รายละเอียดคมนะครับ จำหน้าตาให้ชัดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญ ส่วนด้านหลังนะครับ หูเหรียญมีรอยปิ้นธรรมชาตินะครับ ประมาณหนึ่ง ตัวหนังสือคมๆนะครับ สังเกตบริเวณผิวเหรียญอาจจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ พอจะดูเป็นจุดสังเกตได้นะครับ ไข่ปลา เหรียญมีเส้นรัศมีแรงกระแทกนะครับ สลานะครับ โค้ดมีเนื้อ มีเส้นแตกเล็กน้อยนะครับ จำเน้นคมนะครับ แล้วก็ดูผิว สังเกตคมๆ จะมีจุด เม็ดไข่ปลาเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วๆเหรียญเลยนะครับ ขอบเหรียญด้านในก็มีขอบซ้อนอยู่ด้านใน ตัวหนังสือคมๆนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นอีกเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเลยนะครับ และเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหนาและมีน้ำหนักนะครับ ออกแบบมันได้ลงตัวมาก ตัวตัดนะครับ อันนี้ขอบข้าง จะตัด ตัดฉีกค่อนข้างเกินครึ่งนะครับ ตัดฉีกค่อนข้างเยอะ ตัดขาดนิดนึงนะครับ ตัวเฟือง และด้านหลังตัดก็จะเป็นทรายนะครับ ฉีกค่อนข้างเยอะนะครับ ใกล้ๆบริเวณบ่าเหรียญนะครับ ก็จะมีเส้นของของตัวตัดนะครับ ฉีกขาดค่อนข้างเยอะสามหกเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญค่อนข้างหนานะครับ นี่นะครับตัวตัด เป็นเหรียญที่ค่อนข้างดูง่ายนะครับ เราเกก็ยังไม่ค่อยพบเจอ แต่เป็นเหรียญที่สวยน่าเก็บนะครับ นี่ครับ จำรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ เน้นคมๆ ถ้าจะเก็บก็เน้นสภาพสวยๆนะครับ เน้นสภาพสวยคม เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาก็ยังไม่แรงเนี่ยนะครับ จำรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับ ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ